Fate has brought you back. You escaped the nightmare before. Think you can do it again? Welcome to the reckoning.
I'm sorry, friend, but you're going to become a skeleton now.
<laughs> Same shadow game. New shadow rules.
Not my first dance with death. Hmm. All dressed up and nowhere to go.
Always nice to see some familiar faces.
What haunts you most is death.
You chose the wrong door to knock on.
Darkness finally has his day. Couldn't have said it better myself.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับ Jinny ในเกม Apex Legends นะคะ หลายคนอาจจะงงว่าแบบทำไม ไอ ดี ไอ ดี นี้นะ พอดี ไอ ดี เก่า jinny มีปัญหานิดนึงนะ jinny ก็เลยสมัคร ไอ ดี ใหม่มาเลย ซึ่งตอนนี้เกม Apex Legends เนี่ยมีกิจกรรม Fight or Flight หรือว่าการฮาโลวีนนั่นเองนะ เพราะในช่วงนี้เป็นช่วงฮาโลวีนเขาก็จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา ซึ่งเดี๋ยว jinny จะอธิบายให้ฟังว่ากิจกรรมเนี่ยมีอะไรให้เราทำบ้าง อะไรที่เราเข้าร่วมหรือว่าเราจะได้รับของรางวัลอะไรจากกิจกรรมตรงนี้บ้างนะคะ ไปดูกันเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็คือของรางวัลที่เราจะได้จากตรงนี้นะ Fight or Flight Event Challenge นะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีแต้มโบนัสเหมือนอารมณ์คล้ายๆ Battle Pass นั่นแหละค่ะ ซึ่งมันจะมีเต็ม Maximum สี่พัน point สี่พัน แต้มนั่นเอง ซึ่งเวลาที่เราทำไปแต่ละขั้นเนี่ย เราก็จะได้ของรางวัลมา เช่นอันนี้ค่ะ เดี๋ยว jinny คลิกให้ดูนะ อันนี้จะเป็น Banner Badge ค่ะ ที่สำหรับกิจกรรมอันนี้ มันก็จะเป็นของทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็น limited หมดเลยนะคะ คือเราจะได้จากในช่วงกิจกรรม Fight or Flight ช่วงฮาโลวีนนี้เท่านั้น เพราะว่าถ้าสมมติหมดช่วงนี้ไปแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ได้แล้ว ถือว่าเป็น limited มากๆค่ะ อันนี้จะเป็นแบบเก็บ StatTrak นั่นเอง นี่อันนี้ก็เป็น อี เอ็กซ์ พี ปกตินะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็น charm weapon charm นะคะ นี่ เป็นรูปเต่า เต่าบวกโจรสลัด นี่ค่ะ ก็ไล่ไปมีอะไรบ้าง Pathfinder Skin นี่ อันนี้ก็น่าเป็น อี เอ็กซ์ พี ปกติ แล้วก็แป๊ะสุดท้ายค่ะ เป็นของพิเศษสุดก็จะเป็นใน skin ปืน Sentinel นั่นเอง เฟี้ยวๆเลยสีเขียว อย่าลืมนะคะว่าของรางวัลทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นช่วง limited ในช่วงกิจกรรมนี้เท่านั้นก็คือใครอยากได้ก็ต้องรีบเล่นในช่วงนี้ค่ะ ไม่งั้นก็จะหมด ส่วน point เนี่ย การที่เราจะได้อัพเนี่ย คือเราก็ต้องมาทำเป็น challenge ตรงนี้ค่ะเนี่ยเห็นไหมทำให้พอได้ สองร้อยห้าสิบ ทำ damage หนึ่งพันแปดร้อย damage ก็จะได้ point ไปเพื่อรับรางวัลในส่วนที่ jinny ให้ดูไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วมันก็จะมีตรงนี้ค่ะ เป็น current event special offer เห็นไหมช่วงฮาโลวีนเนี่ย ตัวตลกเป็นฟักทองเป็นผีวิดิบมา มันจะมาในทีมนี้หมดเลยนะคะ มันก็จะเป็น skin เท่ๆเฟี้ยวๆเลย ซึ่งปกติ skin พวกเนี้ยค่ะ มันจะมีมาขายในช่วงอีเวนต์ มันจะไม่ได้มีมาตลอดนะ แล้วส่วนมากที่เขาออกมาขายเนี่ย jinny ก็เขาไม่ค่อยเอามาแบบ resale ขายอีกรอบนะคะ มันเหมือนว่าจะเป็น limited ในช่วงนั้นไปเลยว่าแบบคนที่ซื้อในตอนนี้ก็จะได้มีแบบเท่ตอนนี้เลย ถ้าจะรอไม่ซื้อตอนนี้ก็ต้องรอปีหน้าแล้ว <laughs> เราเป็นช่วงกิจกรรมเขาอีกทีหนึ่งค่ะ ประมาณนี้คร่าวๆ เดี๋ยวเราไปดูในโหมดเกมกันนะคะ มันก็จะมีโหมดเกมนี่ Shadow Royale Limited Time ซึ่ง jinny ยังไม่เคยได้ลองเล่นนะ แต่ว่าเท่าที่ jinny ไปหาข้อมูลมาเนี่ย เหมือนประมาณว่าถ้าเราตายไปเนี่ย ปกติคือเราตายแล้วเราตายเลยเป็นกล่องใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือถ้าเราตายปุ๊บเนี่ยเราจะกลายเป็นผี ซึ่งเมื่อเราเป็นผีปุ๊บเนี่ยตราบใดที่เพื่อนใน squad ของเราเนี่ยยังตายไม่หมด เราก็ยังสามารถเกิดขึ้นมาเล่นได้เรื่อยๆ แบบตายเกิดตายเกิดมาช่วยเพื่อนจนกว่าเพื่อนเราเนี่ยจะกลายเป็นผีทั้งหมด อันนั้นก็คือตายมองทิ้งทั้งทีมค่ะเพราะเป็นผีเนี่ยมันก็จะมี skill แบบว่าความสามารถพิเศษที่ไม่เหมือนคน ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวต้องลองเข้าไปเล่นดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าอ่า point หลักๆของโหมดนี้ก็ยังเป็นเหมือนในโหมดอื่นๆของ Apex เช่นเดิมค่ะ ก็คือ squad ที่อยู่รอดเป็น squad สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นคนชนะไป เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยค่ะ
I make this look good. I mean, literally, this hair, this face.
มาค่ะ
I mean, come on.
เกมแรกของโหมดนี้
When they fall, we rise.
เก็บของ ครับ
Hostile right here.
Yep.
เฮ้ย อ๋อ เป็น
Bam to the woozle.
แมงมุมผ
<laughs>
ี
Yeah, sending out a decoy.
Round one. Beginning ring countdown to death.
เก็บของครับปืนก่อนครับ
Oh boy, next ring's far. There's one right here.
Contact.
Reloading. Target's right in front of me.
วิ
Got a bad guy.
Reloading.
ไม่ เกมแรกของฉัน
Reloading. This time I'm down.
โอ้โห เรียบร้อย
Bam!
เพื่อนตายไปจังวะ
Guess I'm running out of ideas.
เฮ้ยนี่ไง อ๋อ พอตายปุ๊บจะเกิดมาเป็นผี มาแล้วครับ
I'm giving you another chance. Now go.
I'm taking fire.
รอแป๊บเพื่อน
Reloading. Making contact with
อย่า ไม่ไง เฮ้ย
Going to explore here.
อือหือ เป็นผีมันเหรอคน เออเป็นผีมันคน
Like, I actually died close.
อ้าวแล้วคืออย่างงี้ jinny ก็เป็นผีตลอด อือหือจะเกิดจะเกิด
Send it a decoy. Wait, how do I
โดดได้สองครั้งด้วย อ๋อ เก็บของไม่ได้เหรอ
I just gotta patch myself up. Hang on.
เฮ้ย jinny ว่าจริงๆเป็นเป็นผีก็ ก็มันอยู่นะ อ้าว อ้าวทำไม jinny ตายเมื่อกี้
forty-five seconds. Rings. I'll take that.
เวลาเป็นผีแม่งเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเหมือนตื่นเต้นตลอดเวลา sound effect โคตรเรา ไม่ไง ไม่ไงโอ๊ย โห ช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนโดนลุม ไม่ไง อีกทีเดียว โอ้โห ทีเดียว โอ้ เรียบร้อย ตายหมด ได้อยู่ได้อยู่ เอาใหม่ ลุย เกมนี้ จะต้องแชมป์ มีคนมาด้วยไหมเนี่ย เพื่อนแยกสิเพื่อน ไป
Hostile close.
เกมนี้น่าจะได้เล่นอยู่ เหมือนไม่มีคนลง หู
Repairing my damage.
Fire.
อุ้ย
Reloading.
นั่นเก็บของกัน
Whole squad, and the shadows will just keep coming.
Reloading.
เก็บ กระเป๋าเพื่อน
Recharging my shield.
โอ้โห ทำมัน
Trick or treat? I prefer treat.
อ๋อ มันฟื้นตัวเองได้หมดเลยปะเนี่ยหมดเนี้ยใช่ปะถ้า jinny เข้าใจไม่ผิด เอาว่ะเพื่อนเราเอา
I've made my choice,
โหเกือบละ
and I'm not done. Need to recharge my shields.
เติมเลือดแป๊บ
I am repairing myself.
Patching myself up.
โอ้โหยิงไม่โดน เฮ้ยใจเย็นเพื่อน โห ทุกนัด ทุกนัดจริงๆ jinny ความรู้สึกเหมือนเพื่อนเรา ใครวะ เมื่อกี้มีคนวิ่งตามหลังมาป่ะเหมือน jinny เห็น เฮ้ย ข้างใน เพื่อน
No focus.
น็อกครับน็อก
Enemy down.
อุ้ย
I've been down.
โอ้โห เรียบร้อย กลายเป็นผี รอแป๊บ อย่า โอ้โห ไม่ทัน โอ้ sorry เลย เป็นไงบ้างคะสองเกมนัวๆไป แต่ jinny ว่ามันก็ดีนะ เพราะว่าพออย่างน้อยแบบเราตายเราก็ยังได้เล่นเงี้ยมันก็ไม่ต้องแบบรอเบื่อเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะเรายังได้เล่นต่อช่วยกันนี่ค่ะเดี๋ยว jinny ลองกดให้ดูอย่างเนี้ย jinny ได้มาสองร้อยห้าสิบ point มันก็จะขึ้นแถบขึ้นมาอย่างงี้นะคะแต่ว่ามันยังไม่ถึงแต้มที่อ่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ถึงสองร้อยห้าสิบสิคือหมายถึงว่าสองร้อยห้าสิบเป็นของรางวัลแรกซึ่งเนี่ยพอเล่นแล้วได้ point มาเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อปลดล็อกรางวัลต่อๆไปค่ะใครที่สนใจอยากเล่น Apex Legends หรือว่าอยากลองเล่นในโหมดนี้นะคะเดี๋ยว jinny จะแปะ Link download ไว้ข้างล่างใต้คลิปแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้เท่าที่ jinny รู้มาเนี่ยคือมันสามารถเล่น crossplay ผ่านแพลตฟอร์มกันได้แล้วนะไม่ว่าจะเป็น พี เอส โฟ Xbox หรือ พี ซี เนี่ย คือสามารถเล่นด้วยกันได้หมดเลยค่ะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมโหลดเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะคะสำหรับเกม Apex Legends บ๊ายบายค่ะ วันนี้ไปก่อนละสวัสดีค่ะ